โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด กับสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ วันเลขออกนะคะ วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเพิ่นสิเฉลยตัวเลขเนาะค่ะ เช้าของวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เนาะค่ะ เดี๋ยวอาจจะมาสรุปแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ให้เบิ่งกันเนาะค่ะ แต่ละสำนักแต่ละของอาจารย์ เอา อันนี้เป็นของปู่ขอนแก่นเนาะค่ะ ปู่ขอนแก่นก็สิเลขหลายแน่ เลือกเอาเนาะค่ะ ให้เลือกเอาเนาะค่ะ ว่าชอบอันใดแบบใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปู่ขอนแก่น ฝันแม่นเนาะค่ะ ตั้งแต่ต่องวดเด็กผู้หญิงย่างเดินมากับเด็กผู้ชายเนาะค่ะ ก็บอกเลขผ่านหน้าปู่มาเลยบอกว่าเลข 2 มี 2 ตัวเดียวนะคะ ปู่ก็เลยจับให้ 25 24 เนาะค่ะ ฝันแรกเนาะค่ะ ฝันที่สองก็ผู้ชายเอาเนื้อมาให้หนึ่งกะต่าเนาะค่ะ มีคนเอาเนื้อมาให้ปู่หนึ่งกะต่าใหญ่ๆ เนาะค่ะ แล้วให้ปู่ บอกให้ปู่ไปแบ่งเป็นพูดๆ เป็นกองๆ เนาะค่ะ ปู่แบ่งเป็นสามกอง ผู้ชายคนนั้นเลยว่า ต้องแบ่งเป็นห้ากอง มันจั่งสิถืก ว่าซั่น เพิ่นว่า ให้แบ่งเป็นห้ากอง ให้แบ่งเป็นห้ากองมันจั่งสิถืก แล้วก็เลือดเต็มมือปู่เนาะค่ะ ปู่ก็เลยไปตักน้ำล้างมือออกเนาะค่ะ ปู่ตีให้ 35 กับ 59 เนาะค่ะ แล้วก็ฝันต่อมาอีกเนาะค่ะ ผู้หญิงตายเนาะค่ะ ผู้หญิงตายอายุ 76 ปีเนาะค่ะ คนมาเต็มบ้านของคนที่ตายก็คือบ้านเลขที่ 60 เนาะค่ะ แล้วก็ฝันที่สี่ค่ะ ผู้ชายหกคนนั่งมาเทิงหลังช้างเนาะค่ะ ตกลงมาตายเนาะค่ะ ตกลงมาตาย ช้างก็เป็น 9 เนาะค่ะ ผู้ชายเป็น 6 หมอ ตกลงมาตายก็ 960 ปู่เลยตีให้ 960 690 เนาะค่ะ กลับเอา 6006 9009 สองตัวก็ 69 เนาะค่ะ 996 บัดนี้ฝันล่าสุดเนาะค่ะ ฝันล่าสุดของปู่ หมาออกลูกเป็นนกว่าซั่น นี่ หมาออกลูกเป็นนก กะปู่ตีให้ 15 แล้ว 56 เด้อค่ะ นี่ 56 เด้อเลขนี่ ตัวนี้เลข 56 เด้อค่ะ แล้วก็ 5115 เนาะ 5115 56 65 เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางความฝันของปู่ขอนแก่น อันนี้ก็ของปู่ผ่านไปเนาะค่ะ ปู่ขอนแก่น ต่อไปค่ะ ของพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะ ของพ่อดาบเซียนระยองเนาะ 16 พฤษภาคม 2567 เนาะค่ะ วิ่งล่าง 5 นะคะ ให้ 15 25 35 75 85 95 เนาะค่ะ อันนี้คือชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเน้นที่ 25 กับ 35 ค่ะ วิ่งบน 6 เนาะค่ะ แล้วก็จับให้สามตัวมี 126 106 นะคะ สองตัวมี 26 กับ 06 หลักร้อยเพิ่นให้ 1 เนาะค่ะ เลขกำลังวันมี 7 มี 0 มี 5 มี 2 นะคะ อันนี้แนวทางของคุณพ่อเซียนระยองเนาะค่ะ ไปเร็วนิดนึงเนาะค่ะ แอดจะไปเร็วนิดนึง สรุปตัวเลขมื้อนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปคุณแม่สถานธรรมบ่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขงวดที่แล้วเพิ่นเปิดภูมิ เพิ่นไปภูมิใหม่เนาะค่ะ มันเข้าเนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เพราะอันปู่ภูมิงวดที่แล้วให้เพิ่น 196 เนาะค่ะ ปู่ภูมิให้เพิ่นงวดที่แล้ว 196 งวดนี้ให้ 729 เนาะค่ะ แล้วก็เด็กต้องการสังฆทานเนาะค่ะ เด็กกับผู้หญิงนี่ล่ะ มันว่าเด็กก็มากับปู่ มากับผู้ชาย มากับผู้เฒ่า เด็กกับผู้เฒ่าย่างมานำกันเนาะค่ะ เพิ่นว่า อันให้เลขเนาะค่ะ เพิ่นให้ 260 คันถืกแล้วอย่าลืมเฮ็ดสังฆทานให้เพิ่นนำแน่เด้อ ว่าซั่น เทิงผู้หญิง ผู้หญิงก็มาให้ 59 เนาะค่ะ ผู้หญิงก็ให้ 59 ถัดมาอีก เพิ่นฝัน นิมิตฝันเนาะ บัดนี้พระอาจารย์เพิ่น มีคนมาบอกให้เพิ่นไปขอกับหลวงปู่สวงเลขอะ บัดนี้ใน เพิ่นก็เลยเห็นเป็นเลข 882 กับเลข 65 เนาะค่ะ 65 กับ 95 ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะ 65 95 อันนี้ 29 ก็อย่าลืม 26 นำเด้อ เด็กมาบอก 260 อันนี้ก็แอดสิไปเร็วแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ สรุปเนาะค่ะ อันนี้ของอาจารย์เซียนโคราชเนาะค่ะ อาจารย์เซียนโคราชมาครบบนเนาะค่ะ 1 3 4 5 6 9 เลขติดบนมี 5 มี 4 มี 6 เนาะค่ะ วิ่งบนมี 6 กับ 9 เนาะค่ะ เน้นที่ 6 สองตัวมี 61 63 69 91 เน้นที่ 61 กับ 91 เนาะค่ะ หลักร้อยมี 0 มี 3 มี 9 มี 6 มี 5 เนาะค่ะ สามตัวมี 961 391 963 661 เนาะค่ะ เน้นที่ 961 แล้วก็ 661 มาครบล่าง 1 2 3 7 8 5 เนาะค่ะ เด่นล่างมี 8 กับ 5 เน้นที่ 5 เด้อค่ะ จับล่างเนาะค่ะ 51 เด้อค่ะ ที่แรกแอดเขียนผิดเป็น 57 สองตัว อันนี้ก็ 57 อันนี้เป็น 51 เนาะค่ะ 51 57 52 82 83 ค่ะ เน้นที่ 51 กับ 57 ค่ะ แอดสิสรุปแล้วจักหน่อยเนาะค่ะ ตัวเลข ปู่ยอดเขาแดงเด้อค่ะ บัดนี้ ปู่ยอดเขาแดง ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ ไปหาอันนั้นครูบาอาจารย์ปู่เนาะค่ะ ของพ่อเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์ บัดนี้มื้อสิกลับจากภูเก้าเขาภูเมย ก็เลยขอน้ำมันกลับนะคะ เพิ่นก็ให้มาแบงค์ 20 กับแบงค์ 50 เนาะค่ะ แบงค์ 20 แล้วก็แบงค์ 50 เนาะค่ะ รวมกันก็เป็น 70 เนาะค่ะ แล้วก็เอามาได้ก็เป็น 250 หรือ 520 เนาะค่ะ แล้วก็ฝันล่าสุด ฝันล่าสุด ผู้หญิงมาบอกบ่ มีคนมาบอกปู่นั่นล่ะค่ะ แอดก็จำบ่ได้แล้วบัดนี้ มาบอกปู่ว่า 250 โอ้ ผู้หญิงมาบอกว่าขอซื้อแน่เลขนี่ว่าซั่น จำได้แล้วว่าผู้หญิงมาหาปู่ยอด หาพ่อยอด บอกว่าเพิ่นชอบเลขตัวนี้เนาะค่ะ ขอซื้อแน่ว่าซั่น 250 หรือ 520 นี่เนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ แอดจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ไปเร็วนิดนึงค่ะ เลขปู่ยอดก็เข้าติดๆ กันมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ เข้าติดกันมาห้างวดแล้วเนาะค่ะ เลขปู่ยอด คันแม่นเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่ 6 นะคะ วันนี้ก็ของอาจารย์เซียนบ้านผือเนาะค่ะ เด่น 2 3 1 ค่ะ วิ่ง 2 กับ 3 เด่นที่ 2 เนาะค่ะ สามตัวมี 029 039 29 39 37 27 24 14 เน้นที่ 29 กับ 39 เนาะค่ะ สามตัวกับ 029 039 เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นส่งมาบอกแอด เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ ปู่ฝัน อาจารย์บ้านผือ เซียนบ้านผือเพิ่นฝันดี ฝันว่าได้กินไก่ ได้กินไก่เนาะค่ะ เลขไม่น่าลงทุนล่างตรงๆ เนาะค่ะ มี 08 04 53 62 31 เนาะค่ะ 33 97 75 46 91 20 42 59 86 88 ค่ะ อันนี้คือเลขไม่น่าลงทุนล่างตรงๆ เฉพาะล่างเด้อค่ะ ตรงๆ ไม่เกี่ยวกับตัวกลับเด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นฝันดีอยู่ค่ะ ส่งมาบอกแอด เดี๋ยวเด้อค่ะ หาก่อน นี่ค่ะ อาจารย์ว่า ให้เอา 029 ว่าซั่น อันนี้ของอาจารย์เซียนบ้านผือเนาะ เพิ่นว่าให้เอา 029 039 เนาะค่ะ 02 20 03 30 แล้วก็ 37 ค่ะ อันนี้เน้นวันเลขออกแล้วค่ะ เน้นวันเลขออกค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ ฝันดีว่าอาจารย์ฝันดี แคปไว้เบิ่งเด้อค่ะ 029 039 ก็คืออยู่ในนี่ก็ 029 039 เนาะค่ะ นี่ ที่เพิ่นเน้นมาแต่ทีแรกเนาะค่ะ ก็ตัด 02 20 นำเด้อค่ะ 20 02 03 30 37 เนาะค่ะ ตรงกับไผก็จั่งเอาเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าได้กินไก่ย่างหมูย่างเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ฝันว่าได้กินไก่ย่างหมูย่าง ท่านอาจารย์ว่า ของอาจารย์เซียนบ้านผือเนาะ เพิ่นไลน์มาให้โจมื้อนี้เนาะค่ะ ฝันว่าได้กินหมูย่างไก่ย่างค่ะ ของอาจารย์เซียนบ้านผือเนาะค่ะ ตามนี้เด้อ ไปแล้วนิดนึงเนาะค่ะ อันนี้คือชุดดับบนเนาะค่ะ ชุดดับบนของอาจารย์เซียนบ้านผือมี 055 04994 8338 7227 1661 นะคะ เนี่ย ชุดดับบนของอาจารย์ ไปเร็วนิดนึงเนาะค่ะ ไปเร็ว อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณทิพย์เนาะค่ะ คุณทิพย์ เอฟซีอาจารย์เซียนขาค่ะ ปู่ศรีเงินนาคราชเนาะ ต่อตั้งแต่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝัน มีปู่เนาะค่ะ ปู่ผู้ชายหรือคุณตาล่ะ มาซ้อนท้ายคุณทิพย์ ซ้อนท้ายรถเนาะค่ะ มอเตอร์ไซค์ ให้ไปส่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยไปส่งหนองน้ำ หนองน้ำนั่นในสระนะคะ มีปู่พญานาคเนาะค่ะ ปู่พญานาคกำลังเล่นลูกแก้วอยู่เนาะค่ะ เล่นลูกแก้ว เป่าลูกแก้วอยู่ พูดน้ำใส่จั่งซี้ ลูกแก้วก็ลอยอยู่ข้างบนเนาะค่ะ สามลูก ลูกแก้วสามลูกเนาะค่ะ คุณทิพย์ก็เลยตีให้ 390 เนาะค่ะ เพราะปู่กับเก้า ลูกแก้วสามลูกก็เป็นกลมๆ 390 แล้วก็ 360 เนาะค่ะ กลับหัวนำ ตัดให้มี 90 09 93 39 63 36 ก็ตรงกับเลขอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ 60 06 เนาะค่ะ ทะเบียนรถที่ปู่นั่งซ้อนท้ายไปก็คือ 692 เนาะค่ะ 692 บัดนี้ ใกล้ๆ มื้อเลขออกแล้วค่ะ ปู่ก็เอากุ้งเน่ามาให้คุณทิพย์อีกสามตัวเนาะค่ะ เอากุ้งเน่ามาให้อีกสามตัว 391 ตัดเลยนะ 1991 เพราะว่า 3993 มีอยู่แล้วเนาะค่ะ 091 เนาะค่ะ 391 กับ 091 นี่ เอฟซีคุณทิพย์สายบุญของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ คุณแม่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ คลิปแรกเนาะค่ะ คลิปแรกของคุณแม่ร้อยเอ็ดเนาะ แอดได้มาลงเนาะ คุณแม่ก็แบ่งปันเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ วิ่งบน 7 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 คุณแม่อัด 7 ทั้งหมดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าคุณแม่มีตัดเน้นให้อยู่ค่ะ 70 กับ 73 แล้วก็ 76 แล้วก็ 77 เนาะค่ะ แล้วก็ 79 คุณแม่เน้นให้อยู่ห้าชุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ อันนี้คุณแม่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ คลิปแรกที่ได้ลงของคุณแม่ แบ่งปันแนวทางเอฟซีฟังแฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะ ก็สิไปเร็วแน่นิดนึงเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ ปู่กูแก้วนะคะ ปู่กูแก้ว วิ่งบน 3 กับ 5 เน้นกับ 3 เนาะค่ะ สามตัวมี 538 503 ปู่เน้นที่ 538 เนาะค่ะ สองตัวมี 38 39 53 58 กัน 57 69 เนาะค่ะ สามตัวมาสองตัวเนาะค่ะ มี 1 มี 5 มี 9 เนาะค่ะ สามตัวมาสองตัวมี 1 มี 5 มี 9 ค่ะ อันนี้ก็แอดจะไปเร็วแน่อยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ของปู่กูแก้วค่ะ เอา ค่ะ เซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ เซียนสมุทรสาคร วิ่ง 6 กับ 0 เน้นที่ 6 นะคะ สามตัวมี 650 เนาะค่ะ เลขคำนวณเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขคำนวณ แล้วก็สองตัวมี 50 56 06 เนาะค่ะ เพิ่นเน้นที่ 50 กับ 06 ส่วน 613 นี่เป็นเลขฝันเนาะค่ะ ผู้ชายเนาะค่ะ ชูป้ายเนาะค่ะ ผู้ชายชูป้ายเพิ่นว่า เลขออก เลขสิออกตัวนี้ ว่าซั่นเพิ่นว่า เลขสิออกตัวนี้คือ 613 เพิ่นว่า ตัดให้ 13 63 61 เนาะค่ะ เน้นที่ 63 แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าเลขก็สิออก เลขออกแล้ว 49 ว่าซั่นเพิ่นว่า เลขก็ออกแล้ว 49 คือกัน ในความฝันเนี่ยเพิ่นถืกอยู่ 100 ว่าซั่น นี่ แนวทางฝัน แนวทางคำนวณ สูตรคำนวณเนาะค่ะ เซียนสมุทรสาคร ไปเร็วแน่เด้อค่ะ ปู่วัดโพธิ์เด้อค่ะ ปู่วัดโพธิ์เด้อค่ะ บัดนี้ เลขที่ปู่ให้มาสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ มี 7 มี 5 มี 8 แล้วก็มี 0 มี 3 เนาะค่ะ แถวล่าง วิ่ง 5 กับ 0 เน้นที่ 5 กับ 0 เนาะค่ะ เน้นทั้งสองตัว มีบนมีล่างเนาะค่ะ 5 บน 0 ล่าง สามตัวมี 578 เนาะค่ะ 578 ค่ะ สองตัวก็มี 58 เนาะค่ะ เพิ่นจับไป 58 พร้อม มี 78 57 58 เนาะค่ะ นี่ชุดเพิ่นสิเป็นให้ชุดบนเด้อค่ะ สามตัวนี้ 78 57 58 ชุดบน 03 05 นี่ เพิ่นว่าสิเป็นชุดล่างเนาะค่ะ บนไปล่างของเพิ่นบางครั้งก็ล่างก็ขึ้นบนก็มีเนาะค่ะ ส่วนเลข 14 นี่เป็นเลขที่ปู่ชอบเนาะค่ะ ปู่ชอบส่วนตัว ค่ะ อันนี้ก็แนวทางปู่วัดโพธิ์ ต่อไปปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ ปู่ซุ่มเงียบ วิ่ง 9 กับ 0 เน้นที่ 9 เนาะค่ะ สามตัวมี 946 907 297 เนาะค่ะ สามตัวเน้นที่ 946 สองตัวมี 95 96 91 97 98 94 09 เน้นที่ 95 กับ 97 94 เนาะค่ะ เลขไม่มาด้วยกันคือ 93 39 ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นฝันดีอยู่ค่ะ ปู่เพิ่นไลน์มาบอกแอดอยู่ค่ะว่า ปลาช่อนกับงูอ้าปากกัดกันเนาะค่ะ ปลาช่อนหนึ่งตัว งูหนึ่งตัวเนาะค่ะ อ้าปากกัดกันอยู่ในน้ำใสๆ เนาะค่ะ ปลากัดหัวงูเนาะค่ะ งูเอาคอเข้าไปในปากปลา ปลาเลยกัดหัวงู งูก็เลยเอาหางพันรัดปลาเนาะค่ะ เอาลำตัวพันรัดปลา ตายทั้งคู่ อันนี้ความฝันของปู่ซุ่มเงียบ ผู้ใดแปลได้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาอยู่เด้ค่ะ 178 นี่ล่ะ คันแอดจำบ่ผิดเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ให้ตัวเลขปู่เพิ่นแปลให้อยู่ หาก่อนนะคะ เมื่อวานนี่เห็นอยู่ ไลน์มันเยอะ เจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นตีแล้วค่ะ ปู่ตีให้นี่ค่ะ ปลาช่อนตีเป็น 7 กับ 8 งูตีเป็น 7 น้ำตีเป็น 1 กอดรัดกันตายตีเป็น 0 870 871 8778 เพิ่นตีให้ส่ำนี้เนาะค่ะ ในความฝัน อันนี้เลขความฝันเด้ค่ะ อันนี้คือความฝันนะคะ ขออนุญาตเด้อ อย่าเพิ่งโทรมาเด้อตอนนี้ แอดอัดคลิปอยู่เด้อค่ะ ขออภัย ปลาช่อนตีเป็น 7 กับ 8 งูตีเป็น 7 น้ำตีเป็น 1 กอดรัดกันตายตีเป็น 0 07 เอ้ย ตีเป็น 0 เพิ่นให้ 870 871 8778 ค่ะ แนวทางความฝันเด้อค่ะ นี่ของปู่ซุ่มเงียบ เอามานี่ ต่อแล้วค่ะ ลาวพัฒนาของ อ๋อ อันนี้ลาวคุณทิพย์เนาะค่ะ อันนี้บ่เกี่ยว เอาออก อันนี้เซียนหนองคายค่ะ เซียนหนองคายเนาะค่ะ ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ เพิ่นให้ในตารางมี 6 มี 1 มี 3 แถวล่างมี 8 มี 7 มี 0 วิ่ง 0 กับ 7 เน้นที่ 7 เนาะค่ะ สองตัวมี 08 06 07 78 76 73 เน้นที่ 06 07 แล้วก็ 78 76 เนาะค่ะ สามตัวมี 507 กับ 517 เนาะค่ะ เลขล่างเนาะค่ะ ล่างวิ่ง 8 เม็ดเดียว ประกบล่างมี 1 มี 7 มี 6 มี 4 เนาะค่ะ 81 87 86 84 ค่ะ เน้นที่ 87 ค่ะ ของเซียนหนองคายเพิ่นกะเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นกะเข้าดีอยู่ค่ะ งวดที่แล้วกะให้ล่างออกบนเนาะค่ะ 71 เนาะค่ะ 71 17 ของอาจารย์เซียนหนองคาย อันนี้ก็สิไปเร็วแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ 16 พฤษภาคม 67 วิ่งรูด 0 กับ 5 เนาะค่ะ เน้นที่ 0 สามตัวมี 266 705 604 เนาะค่ะ สองตัวมี 66 กับ 05 04 เน้นที่ 66 กับ 05 พิเศษล่าง 51 กับ 62 แต่ว่าอาจารย์ยอดเพิ่นฝันอยู่เด้อค่ะ เพิ่นฝันได้เลข 14 ตัวเดียวนะคะ แนวทางฝัน เพิ่นฝัน ฝันเพิ่นได้ 14 ตัวเดียว ฝันก็คือให้ 14 มาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นฝันว่าจั่งใดเนาะ แอดก็ลืมแล้ว นี่ ฝันดี เพิ่นว่าฝันได้ 14 ตัวเดียวว่าซั่น ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ แนวทางความฝันแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ แอดลืมไหม เพิ่นว่าจั่งใดเนาะ ของลุงติ้งเนาะค่ะ ลุงติ้งเชียงคาน หลัก 10 7 กับ 0 ค่ะ เน้นที่ 0 หลักหน่วย 7 กับ 9 เน้นที่ 7 เนาะค่ะ สองตัวมี 07 79 เนาะค่ะ สามตัวมี 107 207 607 907 เน้นที่ 607 นะคะ ล่อง 179 279 679 079 ค่ะ ครบบน 01 26 79 เนาะค่ะ ครบล่าง 34 690 วิ่งล่าง 3 4 3 กับ 4 เนาะค่ะ วิ่งล่าง 30 36 40 46 90 96 ค่ะ อันนี้ล่างเนาะ ลุงติ่งเพิ่นว่าเอาสูตรนี้ว่าซั่น พอดีแอดก็สิไปนั่นอยู่ แอดก็เลยติดเรื่องเวลาเนาะค่ะ ก็เลยเอาชุดเก่านี่ล่ะ ของลุงติ่งก็ได้ ฝันดีบ่ แอดก็บ่ได้โทรตามถามข่าวเนาะ ถามลุงติ่งว่าฝันดีบ่ แอดก็บ่ได้ตามแหม แอดก็เมื่อคืนนี้แอดกลับดึกเนาะค่ะ ตี 2 เนาะ มาเบิ่งวอลเลย์บอลอีก ตี 3 ครึ่ง นอนตี 5 เนาะค่ะ อันนี้ก็ของอาจารย์เซียนขาของเราเนาะค่ะ ปู่สีเงินพญานาค 360 693 เนาะค่ะ 80 92 70 เนาะค่ะ 70 นี่คือเลขขับรถทะเบียน 70 เนาะค่ะ เลขธูปล่าสุดก็คือ 615 เนาะค่ะ อันนี้เลขธูป 906 เนาะค่ะ ตรงตัวใดก็ไผก็จัดเอาตามนั้นเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เอา ก็สิครบสู่ผู้สู่คนแล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องสู่ผู้สู่คนมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปกับแนวทาง แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนาะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการหยิบจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ สนับสนุนรัฐบาลไทยซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้โจพารวยแน่เด้อค่ะ ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆ ปังๆ มันๆ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น มื้อแลงนี่ บ่ายนี่ รวยสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ มันๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ